เรามาต่อกันที่เรื่องราวของนักล่าฝันกันนะครับ ตอนนี้นี่ก็เดินสายขอบคุณสปอนเซอร์
ค่ะ
เมื่อวานนี้นี่7-Eleven ผมอ่านไป
อืม
มาวันนี้ไปที่ไหนต่อดีล่ะครับ น้องๆครับ อบอุ่นกันตั้งแต่ย่างก้าวเข้าไปเลยนะครับสำหรับน้องๆ นักล่าฝัน True AF6 ทั้ง 12 คน ที่เดินทางไปขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีอย่าง CP ครับ ซึ่งทั้งผู้บริหารและก็พี่ๆ ก็ให้การต้อนรับอย่างดี ยิ่งตลอดระยะเวลา 3 เดือนที่อยู่ในบ้าน ทาง CP ก็มีอาหารอร่อยๆ เมนูใหม่ๆ มาให้น้องๆ ได้อิ่มหนำสำราญกันทุกวัน แบบนี้ไม่รัก CP ไม่ได้แล้วล่ะครับ
ทีมงานแล้วก็น้องๆที่ทำงานกันอยู่ทุกคนนะฮะครับก็ CP นะครับ เราก็สนับสนุน AF มาทุกรุ่นนะครับ แล้วก็ทุกๆปีเราก็มีเมนูใหม่ๆนะครับ เข้าไปให้น้องๆทานอยู่เสมอนะครับ โดยเฉพาะในปีนี้เรามีเมนูที่มากที่สุดนะครับ ในทุกหมวดสินค้าเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกไก่แปรรูปหรือว่า ready meal ทั้งหมดนะฮะ รวมทั้งไข่สดอะไรต่างๆ พวกนี้นะฮะแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ในเครืออย่างเช่นเมจิก็เข้าไปร่วมในบ้านด้วยนะครับ ก็คิดว่าอาหารคงจะเป็นที่ถูกปากนะครับ แล้วก็ การทำก็ไม่ได้ยุ่งยากนะฮะก็คงจะฝากไว้ให้กับน้องๆ AF หลังจากออกจากบ้านแล้วเนี่ยก็ ให้การสนับสนุนต่อไปนะครับ แล้วก็ช่วยเป็น ปากเสียงให้กับแบรนด์ CP ด้วยครับ
เห็นบอกว่าจะให้มีแบบว่าให้น้องอ๊อฟมาเป็นพิธีกรอะไรยังไงด้วย
ครับก็
กิจกรรมกับซี
ฮะก็เราก็มีโปรเจกต์ที่จะทำเกี่ยวกับเรื่องของรายการอาหารนะครับทาง True นะครับ แล้วก็ มีคอนเซปต์มานะฮะแล้วก็เราก็คงจะใช้ทางคุณอ๊อฟนะครับ ซึ่งก็มีbackground ในการที่จะทำเรื่องอาหาร เพราะรู้สึกจะเรียนมาทางด้านนี้ด้วยนะครับ มาช่วยเป็นตัวพรีเซนเตอร์นะครับให้กับแบรนด์ CP ในรายการนี้ครับ
แฟนคลับหนุ่มอ๊อฟก็ต้องติดตามกันนะคะ ว่าโปรเจกต์ที่ว่าเนี่ยจะเป็นยังไง และงานนี้ค่ะพี่ๆก็ยังหอบเค้กก้อนโตมาเซอร์ไพรส์วันเกิดย้อนหลังให้กับสาวแท๊บบี้ที่เกิดในวันที่ 1 ตุลาคมนะคะ แล้วก็มีการล่วงหน้าให้สาวซานีที่เกิดในวันที่ 10 ตุลาคมนี้ด้วย งานนี้ยิ่งทำให้น้องๆปลื้มเข้าไปอีกค่ะ แล้วก็สัญญาว่าจะเป็นลูกค้าชั้นดีของ CP ตลอดไปเลยล่ะค่ะ
ก็ขอบคุณ CP สำหรับการเป็นสปอนเซอร์ในบ้านทั้ง 3 เดือนที่ผ่านมานะคะ ตั้งแต่เข้าบ้าน ก่อนเข้าบ้านนะคะ แล้วก็หลังเข้าบ้านเราก็ยังได้รับความอบอุ่นจาก CP เหมือนเดิมนะคะ แล้วเราก็จะทาน CP ต่อไปนะคะ เป็นกำลังใจให้ CP เติบโตเติบโตไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเราก็จะเป็น ลูกค้าที่ดีของ CP ด้วยค่ะ มากค่ะสังเกตจากน้ำหนักของพวกเรานะคะ สังเกตจากแก้มเราไม่หวั่นเลยค่ะ จะแตกเท่าไหร่เราไม่หวั่นนะคะ ขอให้ได้กิน CP ค่ะใช่ค่ะ
ถึงจะออกจากบ้านมาแล้วนะครับ แต่รับรองน้องๆ ไม่มีทางลืมนึกถึงอาหารอร่อยๆ เมนูสุดโปรดของ CP อย่างแน่นอน เพราะของเขาดีจริงๆ ครับ